ในที่สุดเจ้าของรหัสลับคิวบิกจากโลกไซเบอร์ก็มีตัวตนจริงขึ้นมาและรับบทโดยน้องมิ้นท์ชาลิดาส่วนพระเอกหลินหลานเซอร์ก็ได้คุณชายเล็กบอมธนินที่เปลี่ยนลุคมารับบทไทคูนแห่งฮ่องกงผู้มากด้วยบารมีแต่ต้องมาพลาดท่าเสียทีเสียหัวใจให้กับเด็กสาวชาวไทยจอมกระโปโลแต่ฉลาดล้ำเกินคนและนี่ก็คือผลงานละครเรื่องล่าสุดคิวบิกที่ค่ายยูมาทุ่มทุนนำเสนอค่ะ
นิ้ว
หลังบ้านหลังบ้าน
ใส่ลองใส่
มิ้นบอมแต่งตัวนานกว่ามึง
ไม่ได้
ผู้หญิงแป๊บเดียวเสร็จเขาบอก
หนู5 ชุดละ
5 ชุด เขาก็สูง
พอเถอะพี่บอม
พอเถอะ โอ้20 เซนนะ
ดูเมื่อกี้มันดูดูทำทำโอเคมีขยับนิดนึงอะฮะ
ได้ ดี อีกลูกพี่บอมมือซ้ายพี่บอมลองมาจับไหล่น้องนิดนึงโอเค ดีแกอีกที มุมปากได้พี่บอมนิดๆโอเค อีกรูปนึงพี่บอมลองแบบว่าอารมณ์เมื่อกี้ให้น้องพิงเมื่อกี้ แล้วตาเหมือนใช่ก้มมาที่น้องโอเคทีนี้อารมณ์นี้ ได้นี่ก่อนนะอีกทีนะ อีกรูปนึง ได้
เปลี่ยน character เหมือนกันนะ
ค่ะใช่ค่ะของมินนี่จะพลิกเลยทีเดียวเป็นสาวที่ค่อนข้างที่จะแก่น รับบทเป็นฤทัยนาถก็คือ จะเป็นคนที่ มีความฉลาดในการแก้ปัญหาต่างๆได้แต่ว่าก็แบบเป็นเด็กใสๆอายุ17
ซึ่งก็ห่างใช่ไหม
ไม่2 ปีไม่ห่างมาก
นั่นแน่ครับ
แล้วบอมนี่พลิกเลยนะเป็นแบบ
ก็ค่อนข้างจะพลิกไปเลยนะก็เป็น มาเฟียไปเลยก็ จะไม่เหมือน character เรื่องก่อนเลยแทบจะไม่มีส่วนไหนที่เหมือนกันเลยครับ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้าง
แต่มีส่วนหนึ่งนึกออกนะมีส่วนหนึ่งเหมือนกัน บรรยายไว้ว่าหล่อ
โอ้ เหรอมิ้น
แต่ของหนูแตกต่างจากเรื่องที่แล้วเลยค่ะจะเป็นเด็กมอมแมมเลอะเทอะจะต้องแบบว่าไปแบบว่าใช้หนี้แทนพ่อก็จะ ถูกมาเฟียเนี่ยจับตัวไป
ใช่
ทำงานก่อสร้างส่งหนังสือพิมพ์หาเงินต่าง
ซึ่งมิ้นทำได้ดีมากครับก่อสร้างเห็นแล้วโอ้โหทางนี้เลย
ยังไม่เปิดกล้อง
อ๋อยังเหรอ
ส่วนฝ่ายร้ายที่ยืนปากแดงอยู่นี่ก็กำลังมาแรงในหมู่นางร้ายแห่งยุคเนยโชติกาในบทนางแบบแสบสันแท็กทีมมากับดาวร้ายฝ่ายชายตะวริศในบทมาเฟียรุ่นใหม่ผู้ทะเยอทะยานค่ะ
เท่ๆเท่ๆ
โอเค ดูหน้าเขาสิครับ
แต่รับรองว่า
ดูหน้าเขาสิครับว่ารุ่นเนี้ยต้องโดนตบหรือไม่ก็ตบเขามีสองอย่าง
น่าจะตบเขานะ ก็ฝากละครเรื่องคิวบิกด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกมาก แล้วก็นักแสดงก็แบบว่าเต็มที่ทุกคนเลย
ครับ ก็ คิวปิกเนี่ยฟังชื่อแล้วจะเหมือนแบบว่า comedy ไม่ใช่นะครับ action นะครับยิงกันกระจายแน่นอนครับแล้วก็ถ้าเป็นอเมาทำอายุทำเนี่ย เป็นค่ายที่ไม่หวงกระสุนเลยครับพอผมเล่นมาแล้วคือบางค่ายก็จะมีเฮ้ย8 นัด9 นัดอเมาบอกว่ายิงให้หมดมีเท่าไหร่ยิงให้หมดสนุกแน่ครับแล้วก็เตรียมเจ็บตัวได้นะครับคนที่จะต้องโดนยิงเพราะเอฟเฟกต์จะไม่แบบตั้มตั้มแล้วตายไม่มีนะครับต้องปูถึงจะเรียบร้อยนะครับ
และพอถึงวันบวงสรวงเห็นกองทัพดารามากันคึกคักก็ล้วนแล้วแต่เป็นศิษย์เก่ายูมาอย่างน็อตวรริศน้องเบสชนิดาภาเซรีนาเพียสแต่ที่ใหม่ใสสะดุดตาก็เห็นจะเป็นน้องเฟิร์สผู้ชนะจากเวที Thailand Most Famous กับน้องนิชาณัฐนิชาคู่นี้นั่นเองค่ะ
นิชารับบทเป็นมีนาค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงที่ พ่อเนี่ยติดหนี้พวกมาเฟียเสร็จแล้วพ่อเราก็ไม่มีเงินไปใช้หนี้ก็เลยเอานิชาไปใช้หนี้แทนนะคะ
ของผมก็จะเป็นแดนนี่ทาเปียนะครับ ก็ในบทก็เรียกได้ว่า ปากนี่แบบว่าหาเรื่องมาก ก็เป็น character กวนๆครับ ก็ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนกับพี่มินชลิดาหรือว่าฤทัยนาคนี่เองก็เรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกของพวกเราทั้งสองคนใช่ไหม
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากก็อย่างผมเนี่ย
ต้องทำกันบ้านเยอะๆค่ะแล้วก็ ทวนบทอ่านบทให้แม่น แล้วก็ทำความเข้าใจให้มันเข้าถึงตัวละครนั้นนะคะ
ก็ทำทุกอย่างที่พี่เอสอนเนอะ
ใช่
นอกจากนี้ก็ยังมีพี่หนุ่มสันติสุขบอยโชคชัยพี่ต้นจักริดเอ็มอภินันท์รวมทั้งตั้นพิเชษชัยเรียกว่าเห็นหน้าค่าตาแล้วในว่าเรียกแขกกันทุกคน
นี่ขอมือลงเด้อบิดไปเยอะๆบิดเยอะๆ
อันนี้เป็นนักมวยอ่ะ
แล้วเป็นมือปืน
อ๋อ
มีณบัดนี้เถิดนาพระพุทธเจ้า ครับสำหรับ
บอมเขาตั้งแต่ก่อนปิดคุณชายก่อนจะปิดยังไม่สนิทเขาก็เริ่มมาเรียน acting แล้วค่ะมิ้นพอว่างก็เริ่มมาสมทบโอเคนะคะเขาก็น่ารักดีในวัยของเขาอ่ะคือเขายังไม่มีข้อมูลอะไรในชีวิตเยอะเพียงแต่ว่าเรื่องมันต้องทำให้เขาอาจจะนางเอกอ่ะโอเคพระเอกอาจจะต้องโตกว่าชีวิตจริงเขาหน่อยก็สำหรับบอมก็อาจจะไม่ได้มีโลกเป็นนักเลงหรือก็ต้องค่อยๆสอนเขาค่ะ
ชื่ออะไรครับคุณ จงซิน
ชื่ออะไรครับ
ของผมอาจงครับ
อาจง
ครับ
ของผมอาเหลียงครับผม
อาเหลียง
ไม่เป็นอากันหมดเลยผมอาเวยครับ
อาเวยของผมอาอะไรนะ
ตัวร้ายนะฮะตัวร้ายก็มีหลากหลายมาจากหลากหลายประเทศเลยอันนี้ชาวฮ่องกงนี่คิวบานะครับก็จะมีมุมมองแตกต่างกันแล้วก็เนื้อเรื่องก็จะทำให้ได้เห็นความฉลาดของพระเอกนางเอกโชว์กึ๋นไม่ได้โชว์แอคชั่นอย่างเดียวนะครับก็ฝากละครด้วยครับ
ก็ละครคิวบิกนะฮะก็โด่งดังกันในอินเทอร์เน็ตนะฮะเป็นนวนิยายที่มีผู้อ่านมากมายนะครับผมตอนนี้ก็มาเป็นละครแล้วนะฮะก็ลองดูว่าทางยูมาจะตีความละครเรื่องนี้ออกมาเป็นยังไงนะครับแต่เท่าที่อ่านบทไป 12 ตอนเนี่ยโอ้โหสนุกเข้มข้นมากๆเลยครับผมตัวละครบางตัวก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นใน character นะครับผมก็ฝากติดตามคิวบิกด้วยครับ
ปิดท้ายให้พระเอกนางเอกเขาการันตีความสนุกกันอีกทีค่ะ
วันนี้ก็เปิดกล้องวันแรกแล้วนะคะ พวกเราก็จะทำงานกันให้เต็มที่อะไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราก็ทีมงานทุกคน แล้วก็ตอนนี้ระหว่างรอก็อ่านนิยายรอไปก่อนก็ได้นะคะ
ใช่ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับรับรองว่าเรื่องนี้ทำงานกันอย่างเต็มที่แน่นอนดูจากชุดก็เห็นได้เลยว่าจัดเต็มร้อยแน่นอนครับขอบคุณมากนะครับ